คุณเคยเทรดแพ้ติดต่อกันจนรู้สึกว่าอยากเลิกเทรดไหมครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยแพ้ติดต่อกัน ห้า วัน โดน stop loss ติดกันทุกไม้จนคิดว่าจะเลิกเทรดดีไหม แต่พอผมหยุดและกลับมาทบทวนแผนลองทำ backtest จนทำให้ผมพบว่าที่แพ้มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเกมการเทรด เราก็แค่ต้องยึดมั่นในแผนการของเราเท่านั้นเอง จากนั้นผมก็สนใจแค่ว่าผมจะเทรดตามแผน มีแพ้บ้าง มีชนะบ้าง สุดท้ายการเทรดของผมก็เริ่มที่จะมีผลรวมเป็นกำไร การเทรดก็เสมือนการวิ่งมาราธอน หากคุณสะดุดล้มระหว่างทาง นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปไม่ถึงเส้นชัย เช่นกัน หากคุณเทรดแพ้บ้าง ก็ไม่ได้หมายความว่าทำให้คุณขาดทุนได้ตลอดไป ตราบใดที่คุณยังไม่ยอมแพ้ โอกาสชนะยังอยู่เสมอ